สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ BoxSkin Gaming นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ soulstealer นะ ทางผมก็จะมีฝักนะครับผม มี Master of Arm Andromeda Sir แล้วก็เป็นโซที่ผมเล่นอยู่นั่นเอง ทางเขาจะมี Shaman นะครับผม Moon Queen Bubble Switchblade แล้วก็จะเป็น Hammer Storm นะครับ ห่างหายไปนานนะช่วงนี้กับฮีโร่ตัวนี้นะ แทบไม่ได้จับเลยครับผมจำได้ว่าคลิปล่าสุดของโซนี่จะประมาณเกือบปีแล้วนะ โอ้โห นานจัดอะตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนี่ก็ add channel มาได้นะ bsk นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ BoxSkin ก็ได้นะ แต่ส่วนมากจันทร์ถึงศุกร์ผมก็อยู่กรมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่หรอก จะเล่นประมาณหลังหกโมงเย็นนะครับผม ส่วนคลิปก็จะ on ทุกๆสองวันนะ เลนกลางผมว่าน่าจะเจอชาแมนนะครับ บับเบิ้ลอ่ะ ผิดคาดครับ อ่า สบายด้วย โห มาปุ๊บก็ตัดคลิปผมแล้วอะโห ตัดคลิปไม่ขาดครับ เรียบร้อยสบาย โอ้ยทำไมบับเบิ้ลเขาตีแรงอย่างนะ มีสร้อยอินร้อยห้าสิบสองอัน
ศัตรูหายไป
ห้องผมรู้สึกแหลกจังวะปิงจะขึ้นหรือเปล่าครับ อืม ผมรู้สึกว่าเน็ตมันไม่เสถียรอะส่งขาดขาดหายหายนะเลนบน <laughs> เลนบนผมรู้สึกว่าจะนัวกว่าเพื่อนแล้วนะ อุ้ย เขาบอกเขาแสบเว้ย
ศัตรูหายไป
แย่แย่แย่ ในล่างทีมเราก็โอเคนะผมกดดันเลนเขาได้นะ กลางหายครับกลางหาย บับเบิ้ลด้วย กลางไปบนกลางไปบน ได้รูนด้วยครับน่าจะเป็นอินวิทนะ เลนล่างได้ค่าหรือเปล่า อ้าวมูนสกิลหยุดไม่ได้ครับ โอ้โหได้ไปทางหน้าของแฮทนะ เรียบร้อยนะเดียวสวยครับ ต้องระวังแล้วล่ะ ได้รูนดีอย่างนี้ กลางไปล่างกลางไปล่างได้แฮทด้วยนะกลับมาก่อนเลย ผมว่าน่าจะไปจริงครับ
ศัตรูหายไป
อ้าวชัดเลยครับ เข้าไปป้อมแล้วด้วย อ้าว ยังไงยิงรัวดิ โอ้โห เขาน่าจะยิงรัวตั้งแต่ในป้อมนะ พลาดไปไม่เป็นไรครับผมเลนบนก็บวกกันเช่นเดียวกันนะ สวยครับรูนเกิด
กำลังไปช่วยแล้ว
เราไปช่วยแล้ว สกอร์ตอนนี้ค่าสองตายสามนะสกอร์รวม ได้ไหมได้ไหม โอ้โหเรียบร้อยครับ เดินกลับเห็นแล้วด้วย แล้วบาโบเขาไปแกงเขาได้ค่าด้วยนะ เงินบนชาแมน เดี๋ยวดูไปก่อนครับหกวาร์ปดีกว่า
ศัตรูหายไป
กลางหายครับกลางหาย เรียบร้อย เอาป้อมก่อนครับจะได้ไปแก๊งเลยอื่น อือหือจะแตกอยู่แล้วเชียว ยื้อไว้ทำไมเนี่ย รองเท้ามาครับ
ศัตรูหายไป
หายาวเลยไว้เลนบน ดึงคีปครับผม
ระวัง
สวยแล้วสามตัวเลยกู โอ้โห ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เรียบร้อยครับ โหแล้วฝักเขาแบบ อืมโอเคโอเค เดี๋ยวเพิ่งหัวร้อนนะใจเย็นไป
Serial killer.
เลนล่างเอาเก็บบับเบิ้ลได้คืนบ้างครับ โหแล้วผมต้องไปเก็บวิญญาณใหม่ไหมเนี่ย แต่เราไปเลนบนดีกว่าเพราะว่าป้อมกลางแตกนะ
Uh-oh, those waves are building up.
เดี๋ยวผมซื้อ นี่นี่ โอเคครับ ได้ป่ะบนเนี่ย เอาเอายังไง แอนตี้หรือเปล่า แอนตี้ฝักเมีย
Ultimate Warrior.
Uh-oh, those waves are building up.
จากคอมโบอะ เกมนี้ต้องออกนูไหมเนี่ย ออก บี เค บี แน่นอนครับ ไอเทมแรก
ระวัง
หุ้ยสวยแล้ว โอ้โห โคตรแย่ครับ <laughs> skill ไม่โดน เอาได้ครับผม ได้ปะได้ปะ
ระวัง
มา เลนล่างบวกกันอยู่ครับ บวกเลยบวกเลยเซอร์บวกเลย
ระวัง
อุ้ยชิบหายแล้ว
Those waves are building up.
เฮล โอ้โหเพื่อนก็จะตายเหมือนกันนะ เราเฮลไปมันคงไม่มาช่วยหรอก <laughs> เดี๋ยวกลับไปเติมเลือดนะครับ เฮ้ยกลางเยอะว่ะ ช่วยกลางหน่อยเร็ว จะเป็นทางหน้าบับเบิ้ลครับตัวหนึ่ง อ้าว โอ้โห ตายยากเหลือเกิน จะตายอยู่แล้วก็ไม่ตายสักทีครับ เดี๋ยวผมอ้อมหลังดีกว่า ผมมีแยกล่างนะต่อให้เขาเปิดนติก็จะแชร์ให้กับตัวปลอมผมอยู่ ชิวๆครับผม ขอให้เพื่อนเขาอย่าวาร์ปลงมาก็พอ ไปไหนแล้ววะนั่นไง เออเว้ย บทเขาจะตายง่ายก็ตายง่ายนะ skill stun ดีจบเลย เลนล่างครับผม เอา พี เค มาส่งด่วน
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
ถ้าผมวิ่งแบนตีนี่จะตายไปเนี่ย ไม่เอาจะเอาเลนล่างวาร์ปมาล่างแล้วเนี่ย ฝากดูดได้ปะมาแล้วครับอีกตัว เฮ้ยตายไปแล้วตายไปแล้ว โอ้โหเขาไม่เอาเว้ยเฮ้ย เวรกรรม
Uh-oh, those waves are building up. The Hellborn is bad at tower defense.
ตีเลยตีเลยเนี่ยมันเสีย ปากกูไม่เอาอะไรเลยครับ ฝากอันตีหน่อยดิเพื่อน โอ้โห
Uh-oh, those waves are building up. Bad at tower defense.
คืออันตีมาแล้วให้ผมอันตีก็จบแล้วอะ ผมไม่เข้าใจ แวร์มาดิเพื่อนมาดิ แย่งรุนต่อหน้าต่อตาครับ สวย ตัวอะไรวะแฮมเมอร์
Ejected.
ได้ได้ได้ อุ้ยตัวอะไรน่ะ เริ่มหลอนแล้วนะตอนนี้ skill ทางเขาก็แรงเหมือนกันนะ จังหวะออหรือว่าตอนผมจะเปิด ulti ผมกลัว bubble มันเข้ามาบ้ายสุดละ โดนบนครับผม โอ้โหไม่ตายครับ บับเบิ้ลเขาหมอบทันนะเมื่อกี้ ถอยเลยครับถอยยาว เปิด ulti พลาดด้วยอ้าว double damage ครับผม ช่วยเพื่อนหน่อยดิช่วยเพื่อนหน่อย สวย
Should have my own battle theme.
เหลืออีกตัวหนึ่ง อ้าวเวรกรรม เข้าไปโดนบับเบิ้ลตบอ่ะนะ บี เค บี ครับผมไอเทมต่อไป
The Hellborn is bad at tower defense.
เดี๋ยวเรา warp ถือไว้ก่อนดีกว่า ยังไงเพื่อน บิง ulti นะ เรียบร้อยแล้วมึง ไปเยี่ยมครับผม บับเบิ้ลบับเบิ้ล บับเบิ้ลเพื่อน โหยไปนู่นแล้ว ต้องอย่างนี้ดิคอมโบคอมจอย แต่ไม่ได้ฆ่านะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับผมชนะออนะ ชนะทีมไฟได้โอเคแล้ว
Bad at tower defense.
โอ้โห ฟาดไปครับผม อุ้ย จะตายเอานะ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ สวิปเบดทำไมมันเกิดเร็วจังวะ <laughs> ผมจะออกไปทาง refresh นะ จะเล่นเป็นสายเวทนะครับเกมนี้ นะ refresh ก่อน โอ้โหติดต้นไม้ เล่นบนยังไงครับ Hammer Storm ผมว้าไปเล่นกับเขาก่อน
Uh-oh, those waves are building up.
เอนโดมิดา โหเร่งแล้วครับสิบวิผมเกิดไม่ทันแน่เลย
The Legion is bad at tower defense.
ไม่ทันจริงด้วย กลางก็ตายด้วย ออก refresh ดีไหมเนี่ย สงสัยต้องทำด้าน damage แล้วล่ะ เดี๋ยวผมทำของ damage ก่อนครับ โอ้โหอย่างเยอะ ไม่ไหวครับเยอะเกิน ยังไงยังไง เรียบร้อยครับผม เอ้ย ไม่ได้อย่างนี้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาคีบมาเปล่า อ๋อเพื่อนไม่เอาไม่เป็นไรครับผม เพื่อนไม่ต้องการคีบงั้นขึ้นไปเลย
The Hellborn is bad at tower defense.
หมูอยากออก refresh มากครับตอนนี้บอกเลย มันต้องได้ดิเพื่อน refresh มาครับ <laughs> จะโดนเพื่อนด่าไหมเนี่ย ulti สองครั้งนะ ขอแบบเน้นๆอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมขายทางด้านขวดออกก่อน ขาดเงินเยอะอยู่นะออง refresh นะ เดี๋ยวผมรอเข้าข้างหลังดีกว่า ทางเขาหลักๆมีแค่บับเบิ้ลตัวเดียวนะ โอ้โห ไปแล้วครับผม บึ้มไปดิโอ้ยมันมามามา
My cake is not
ดีหวัดดี
Killer.
วู้ฮู้กระบอกคำใจ
I see dead. The Hellborn is bad at tower defense.
สุดยอด เพื่อน คอนนะครับผมโหวตคอนไปแล้วนะ
The Hellborn barracks overheated.
เดี๋ยวกูออก refresh ต่อ
The Hellborn barracks overheated.
จะจัดอภินิหารแห่งการอันตินะ
The Hellborn is bad at tower defense.
ยาวไปครับ เอามาตังอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับผมได้ refresh ด้วย มามา บันเทิงแน่
Barracks overheated.
เวลไม่ bug หรอกเพื่อน
The Hellborn barracks overheated.
แต่พวกนายมันไม่มีเวลกันต่างหาก อ๋อรอบต่อไปนี่เพลินแน่ครับ เฮ้ยโอ้โหไปทันไหมเนี่ย โอ้โหสวิตช์เบรกไปทางนู้นแล้วนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งคอนดิ ยังไม่ทันได้ตีสองครั้งเลย รีบไปไหนเนี่ย อ่ะวินกันครับ เอาวินวอล์กด้วย โอ้โหทีมจัมเปอร์ชัดๆ ดูดห้าตัวได้ไหมเพื่อน ผมอยากรู้ว่ามันจะ ได้ฆ่าสักกี่ตัวนะแต่ปกติผมไม่ติไม่ค่อยได้ฆ่าเท่าไหร่นะเพื่อนจะฆ่าหมด เอาเพื่อนขอห้าตัวได้ไหม มาแล้วผมไปแล้วหนึ่งครับผม โอ้โหอีกรอบหนึ่ง ไปอย่างหนึ่งรอบครับ โอ้โหไม่ตาย โคตรโกงอ่ะวินวอล์กหนีด้วย มันมันมันเฮ้ยแม่งชอบว่ะ มันจะมันกว่านี้ครับผมถ้าผมยิมมอนะ เดี๋ยวผมต้องออกไอ้นี่ว่ะแยกล่างเอามาดูแลตัวเองก่อนนะ อ้าวอ้าว อ้าวยังไงโอ้โห เขาวอนจริงๆเว้ยตัวนี้ มาโต้อาร์มของก็โอเคนะ เยอะพอสมควรอยู่ มีตังติดกระเป๋าสามพันหกเลย ไม่ธรรมดา เฮ้ยโหวตคอนรอบที่แปดสิบแปดแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่คอนก็ให้ผมได้ลอง ulti สักรอบก่อนดิรีบคอนไปไหนล่ะ มาแล้วครับมาตัวบามีแฮดด้วยจังหวะนี้ จ่าหรือเปล่าจ่าหรือเปล่าเอายิงมาแล้วผมเปลี่ยนปืนไหม อ้าวอ้าวเงือบเอาเงือบเงือบเลยมึง เงือบเลยมาเติมอาร์มกู
Consider this beef
<laughs> เฮ้ยเขาบวกกันแล้วเขาบวกกันแล้ว ซื้อวาร์ปป่ะผม ไปไปเร็ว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  ulti ยังไม่ทันมีเลย บวกกันอีกแล้ว ตีสิบวิครับ เอาเข้ามาตายทีละตัว มาเอามาตายทีละตัว เก็บ damage นะครับ โอเคแยกล่างผมได้แล้ว ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบคอน เพื่อนยังมีหวังอยู่นะเนี่ยเขาคอนไปนานแล้วล่ะ โอ้เขา wind walk ได้นะ โอ้ refresh ผมอีกหกสิบวิอะ ตอนนี้เอา wind walk มาส่งเอ้ยเอาแยกล่างมาส่งก่อนนะ ยังไงครับผม เอาอีกแล้วบับเบิ้ลบับเบิ้ลเขาเล่นโอเคนะ กวนประสาทดีครับผม อย่านะเข้าเข้ามา ulti ผมมีแยกล่างนะรอบเนี้ย มาแล้วครับผมเปี้ยงโอ้โหบันเทิงดีครับสายบันเทิงดิสายบันเทิงดิจังหวะเนี้ย
That my king is not.
<laughs> โอ้ย มันพลาดตรงผมไม่มีอันติอีกรอบไปดิ เอาออกมาทำไมมาทำไมมาทำไมฮัลโหลฮัลโหล โอ้เจ็บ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 
Belong to us. Legion reached the credits.
โอ้ สับไม่ได้ครับ โอเคครับผมสกอร์เกมนี้อยู่ที่ค่าสิบสองตายสี่นะแต่จริงๆก็ตายแค่สามนะผมเพิ่งไปตายเมื่อกี้เองนะ assist สิบเจ็ดตัวครับผม เป็นไงสายใหม่เจ๋งอะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ ดูคลิปวิดีโอจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจาก Channel BoxSkin ให้กดกระดิ่งตรงนี้เลย